วัดนาคเจ็ดเศียรตั้งอยู่ในเขตอรัญญิกนอกเมืองกำแพงเพชร กำหนดอายุในพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 ตรงกับสมัยสุโขทัยตอนปลาย หรือสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ แบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน ส่วนแรกอยู่บริเวณด้านหน้าของวัดเป็นที่ตั้งของอุโบสถและเจดีย์ลายเรืองจำนวน 7 องค์ และส่วนที่สองอยู่ภายในกำแพงแก้วเป็นที่ตั้งของวิหารเจดีย์ประธานและเจดีย์ลายจำนวน 3 องค์ โบราณสถานที่สำคัญในวัดได้แก่ เจดีย์ประธาน พระวิหาร อุโบสถนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันครับว่ามียังไงนะครับ นะครับ มาดูนะครับ วัดนาคเจ็ดยอดนะครับ อันนี้พื้นดินก็จะมีดอกบัวดินเนาะ ดอกบัวดิน โอ้ สวยครับ มองไกลๆ สีขาวสวยแล้วครับ ดอกบัวนี่ ดอกบัวดิน โอ้ สวยครับ อยู่ตามดินครับ ขาวเต็มไปหมดนะครับ ดอกไม้ชนิดนี้นะครับ นาคเจ็ดเศียรนั่นเองครับ วัดนาคเจ็ดเศียร ดอกไม้สีขาวเต็มเลย นาคเจ็ดเศียร วัดนาคเจ็ดเศียรนะครับ วัดนาคเจ็ดเศียร มาดูด้านบนกันครับผม วัดนาคเจ็ดเศียรนะครับ เจดีย์เก่า วัดนาคเจ็ดเศียรครับ วัดนาคเจ็ดเศียร เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น เจอเจ้าถิ่น วัดนาคเจ็ดเศียรครับ สวยงามมากครับ วัดนาคเจ็ดเศียร สมัยสุโขทัยตอนปลายนะครับ สร้างขึ้นมา ส่วนวัดนาคเจ็ดเศียรครับ เจดีย์ประธานครับ เจดีย์ประธานของวัดแห่งนี้นะครับ บอนอะไรเนี่ย สวยงามเลย สวยงามมากเลย อยู่หัวปะเนี่ย ขอต้นหนึ่งนะครับ ต้นไม้ ผมไม่หวงนะต้นไม้ นาคเจ็ดยอดครับ ไม่เอาดีกว่า ปลูกคืนแล้วนะครับ ปลูกคืนแล้ว ย้ายที่ปลูกให้ครับ ย้ายที่ปลูกให้ เยอะเลย สวยครับ สวย นาคเจ็ดเศียร วัดนาคเจ็ดเศียรครับ